อัสสลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है मैंไทยแลนด์से हूँอัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะขวัญก็มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะคะนั่นก็คือคอลลาเจนคอลลาเจนบวกวิตซีนะคะซึ่งคอลลาเจนตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกและข้อต่อนะคะ1กล่องมีอยู่10ซองราคา 1,600 รูปีนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะโดยเฉพาะเพื่อนๆที่อยู่ปากีสถานนะคะสามารถทักแชทมาสอบถามได้เลยจ้า และผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะนั่นก็คือแครนเวลซีแครนเบอรี่นะคะซึ่งแครนเวลซีตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของ antioxidant นะคะเหมาะมากสำหรับสาวๆที่อายุ30 up นะคะและที่สำคัญเลยจะช่วยในเรื่องของระบบปัสสาวะนะคะคือใครที่ชอบฉี่กระปิดกระปอยฉี่ไม่สุดสักทีนะคะสามารถเอาไปลองใช้ได้เลยเพราะว่าขวัญก็ทดลองกับตัวเองบอกเลยว่าได้ผลนะคะ1กล่องมีอยู่10ซองราคา350รูปีแค่นั้นเองจ้า และนี่เลยนะคะปากีสถานก็มีข้าวเหนียวขายแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่ปากีสถานอยากจะกินข้าวเหนียวนะคะสามารถสั่งเข้ามาได้เลยนะคะทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ1กิโล900รูปีนะคะถ้าอยู่อิสลามบัดหรือราวันปินดีสามารถนัดรับได้นะคะหรือว่าจะส่งใบเคียก็ได้นะคะจะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งแพงนะคะถ้านัดรับเนาะแล้วก็ถ้าสั่งวันนี้นะคะมีของแถมด้วยนะ และสำหรับวันนี้นะคะขวัญก็มีเรื่องจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกเช่นเคยนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเรามาฟังกันเลยนะคะสำหรับเรื่องที่ขวัญจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะนั่นก็คือนะคะความรู้สึกที่ย้ายมาอยู่ปากีสถานแบบถาวรเนี่ย มันต่างกันกับมาเที่ยวยังไงนะคะขวัญจะบอกว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยที่ คิดว่าถ้ามาอยู่ปากีสถานแล้วเนี่ย มันจะน่ากลัวหรือว่ามันจะไม่มีความสิ่ง ไม่มีอะไรที่ทำให้อำนวยความสะดวกให้กับเราได้นะคะคุณคิดผิดนะคะขวัญจะบอกว่าที่ปากีสถานนะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากประเทศอื่นๆนะคะมันเว้นแค่บางอย่างเท่านั้นที่ไม่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านะคะจะย้ายมาอยู่ปากีสถานจริงๆเนี่ยคืออยู่ไปสักประมาณปี2ปีก็ปรับตัวได้แล้วนะคะอย่างเช่นขวัญเนี่ย3ปีขวัญก็ปรับตัวได้แล้วนะคะตอนแรกขวัญมาใหม่ๆขวัญก็คิดมากเหมือนกันกังวลเหมือนกันว่าจะปรับตัวได้ไหมนะคะเพราะว่ามาปีแรกคือมรสุมรุมเร้ามากคือแบบว่าทั้งไม่สบายบ่อยบ่อยกว่าณปัจจุบันนี้นะคือ3วันดี4วันไข้เอาง่ายๆนะคะคือแบบว่าทุกอย่างนี่แบบคือบอกไม่ได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่ย้ายมาอยู่กับการมาเที่ยวมันต่างกันแน่นอนนะคะถ้าเกิดว่ามาเที่ยวอย่างเช่นว่ามาเดือนนึงอะไรเงี้ยคือมาเดือนนึงคือเรารู้ว่าเราจะต้องกลับไงเราก็เลยแบบไม่ได้ worry ไม่ได้กังวลตรงนั้นว่าเราจะต้องอยู่ตลอดไปแล้วเราไม่กลัวว่าของที่เราใช้หรือว่าอะไรที่เราไม่มีเนี่ยมันจะหาไม่ได้ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแค่มาเที่ยวมันก็คือมาเที่ยวเราก็กลับไปอยู่ที่ที่เรามาอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าย้ายมาอยู่ถาวรเลยเนี่ยคือมันคือหลายเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยกว่าเราจะปรับตัวได้กว่าเราจะหาสิ่งที่ถูกใจได้กว่าเราจะหาอะไรที่เรา กว่ามันจะลงตัวเอาง่ายๆนะคะ มันก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะขวัญก็ฝากไปถึงเพื่อนๆที่กำลังจะย้ายมาอยู่ปากีสถานกับสามีเนาะคือทำใจไว้นะคะ คิดบวกให้เยอะๆ คิดดีให้เยอะๆนะคะ คือมันก็ไม่ได้มีอะไรเลวร้ายไปกว่าที่เราคิดดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามองโลกในแง่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดมาแล้วเรามีอคติเยอะเนี่ย มันก็จะอยู่ไม่ได้นะคะ จริงๆ เพราะว่าที่เนี่ยมองไปทางไหนมันก็ไม่ได้เหมือนบ้านเราเลยแน่นอนนะคะ ผู้คนก็ไม่เหมือนอยู่แล้วนะคะ แน่นอนแหละมันก็ต่างถิ่นต่างที่ต่างสภาพอากาศทุกอย่างแตกต่างไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะก็เหมือนบ้านเราย้ายไปอยู่ยุโรปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ เพราะว่าปากีสถานก็เป็น ประเทศหนึ่งที่เป็นถ้าเกิดว่าบ้านเรามาอยู่ที่เนี่ยเรากลายเป็นคนต่างชาติสำหรับเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็กลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะคือถ้าจะมาอยู่ปากีสถานบอกเลยว่าคิดบวกให้เยอะๆนะคะ ถ้าคิดลบเนี่ยอยู่ไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ไม่เหมือนเราแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างเงี้ย มันก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงเพื่อนๆหลาย ๆ คนที่กำลังจะย้ายมาอยู่ปากีสถานนะคะ คือพยายามเนาะ พยายามขวัญก็เป็นคนหนึ่งที่มีความพยายามแบบสูงมากนะคะ คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนเลยแหละนะคะ เรื่องของคนที่อยู่ร่วมบ้านกันนะคะ เรื่องของเพื่อนบ้าน เรื่องของอะไรต่างๆ นานาที่เราออกไปเจอข้างนอกนะคะ สภาพอากาศเอยสภาพแวดล้อมเอยทุกคนคะมันไม่ได้เหมือนบ้านเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลาย ๆ อย่างเราก็ต้องพยายามปรับตัวนะคะ คนเราอะอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นะคะคับที่มันอยู่ได้คับใจมันอยู่ยากนะคะ คือคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ที่ไหนแค่บ้านหลังเล็กๆมันก็มีความสุขนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าต้องแบบบ้านหรูหราหมาเห่าบ้านแบบโอ้โฮมีคนใช้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคืออยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นอนเตียงก็เตียงเดียวนะคะ นั่งก็นั่งได้ที่เดียวนะคะ เดินก็เดินได้ทีละก้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะใส่ใจตัวเองนะคะเราไม่ได้คิดมัวแต่มานั่งคิดลบคิดกังวลคิดกลัวอะไรไปสักอย่างเนี่ยเราก็อยู่ได้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การที่เรามาเที่ยวกลับมาอยู่แบบถาวรแล้วเนี่ย มันก็ต่างกันนะคะ เหมือนที่ขวัญเล่ามาเนาะ ถ้าเกิดว่ามาเที่ยวมาแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เป็นกังวลเรื่องอยู่เรื่องกินเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็แค่มาเที่ยวอะเนาะ คือมาเที่ยวมาดูว่าเออที่นี่เป็นยังไงที่ปากีเขามีอะไรให้ดูอะไรอย่างเงี้ย เออกลับไปก็จะได้ไปเล่าเรื่องต่ออะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่าถ้าเกิดมาอยู่เลยอย่างเงี้ยความรู้สึกมันก็ต่างกันนะ คือความรู้สึกเนี่ยถ้าเกิดว่ามาเที่ยวเนาะก็แค่แบบเออมาดูสถานที่ท่องเที่ยวว่าเออสวยไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามาอยู่เลยอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆนะว่าตอนแรกอะตอนที่ขวัญ ได้ยินข่าวจากสามีนะคะ คือ <chuckles> สามีก็ประมาณมาบอกว่าเธอเนี่ยฉันมีอะไรจะบอกอะไรเงี้ยขวัญก็บอกอะไรทำไมเธอแบบเนี่ยคือมองขวัญคือหลายรอบมากอะเออนะคะแต่ว่าไม่พูดสักทีอะไรเงี้ยพอสุดท้ายแกก็บอกว่าเราอะจะต้องได้ย้ายไปอยู่ปากีนะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาบอกย้ายไปแบบไหนย้ายแบบถาวรเลยเหรอคะแกบอกว่าใช่คือย้ายไปอยู่เลยอะไรเงี้ยคือทุกอย่างขวัญเหมือนโลกมันแบบฟึบฟึบคือแบบ
อะไร
คือเหมือนมันดับไปจริงๆแล้วเนี่ยคือคำจริงๆแล้วเรื่องนี้นะขวัญขอดูอาไว้นานแล้วนะทุกคนค่ะซึ่งขวัญไม่ได้คิดว่าเราจะตอบรับดูอาหรอกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยขวัญก็คิดแค่ว่าถ้าเกิดว่าอะไรต่างๆนานาถ้ามันไม่โอเคก็ขอให้เราได้กลับโดยสวัสดิภาพกลับด้วยความปลอดภัยแล้วขวัญก็เข้าใจแหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุและผลเสมอนะคะขวัญเคยเล่าไปในคลิปก่อนๆนู้นคือจำไม่ได้คือนานมากอะนะคะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและผลเสมอหลังจากที่เรากลับมาได้ไม่นานก็เกิดโควิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันมีเหตุผลเสมอถ้าเกิดว่าเราแบบยังอยู่ที่โน่นนะคะขวัญไม่รู้ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงนะคะซึ่งหลายๆอย่างมันก็อย่างว่าเลยเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคืออัลเลาะห์เท่านั้นนะคะที่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะที่เราได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ขวัญก็แบบก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย และนั่นแหละมันก็คือเรื่องราวของขวัญนะคะที่แบบว่าก่อนที่จะได้ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคือแบบโอ้โหกว่าจะได้ย้ายมากว่าจะแบบเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จนะคะแล้วย้ายมาอยู่ที่นี่มาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มันก็คนละเรื่องเลยนะคะเพราะว่าก่อนหน้านู้นนะคะตอนที่แต่งงานกันใหม่ๆคือแค่มาเที่ยวเฉยๆอะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าแต่งงานกันอยู่คือมาปากีบ่อยกว่ากลับบ้านตัวเองอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแบบมันก็ความรู้สึกมันก็ต่างกันนะคะเพราะว่าการที่แบบย้ายมาอยู่ที่ใดที่หนึ่งที่ที่เราแบบแค่เคยเห็นน่ะคำว่าแค่เคยเห็นนะเนาะที่ไม่ใช่แบบมาอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยพอคือทุกคนขาเดือนแรกที่ย้ายมาอยู่นะสามีก็วุ่นเลยนะแบบทั้งบ้านทั้งรถทั้งทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนขามาแรกๆอ่ะขวัญพูดไม่อายเลยนะไปไหนมาไหนต้องนั่งตุ๊กๆอ่ะต้องนั่งแบบไอ้รถกรีมอ่ะที่แบบว่าเหมือน Grab Car เหมือน Uber อะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลยนะคะต้องแบบนั้นเลยนะคะต้องติดตั้งอินเทอร์เน็ตต้องหาอินเทอร์เน็ตต้องคือ เปลี่ยนซิมโทรศัพท์ต้องโอ้โหทุกอย่างเปิดบัญชีธนาคารคือแบบทุกอย่างคือภายใน 2-3 เดือนนั้นคือวุ่นมากวุ่นวายมากทุกคนแล้วขวัญก็แบบเป็นโรคประมาณว่าแบบคืออยู่มาเลเซียขวัญไม่เคยเป็นคนอ่อนแอขนาดเนี้ยพอมาอยู่ปากีปุ๊บเท่านั้นแหละคือ3วันดี4วันไข้อะไรขวัญก็เลยแบบอยากจะฝากต่อเพื่อนๆเนาะอะไรที่เอามาได้นะคะที่บ้านเราอะอย่างเช่นยาแต่ไม่ใช่เอามาแบบเยอะมากนะไม่ใช่อย่างนั้นเอามาแบบ เผื่อประมาณว่าแบบสักปีนึงอะไรอย่างเงี้ย นะในระยะเวลาปีหนึ่งเราจะต้องใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ย คืออะไรที่เราใช้อยู่แล้วมันมาหาที่นี่ไม่ได้นะบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่เอามาได้อย่างเช่นของกินยาอะไรที่เราจำเป็นใช้นะคะให้เอามาก่อนได้นะคะแต่เสื้อผ้าไม่ต้องเอามาเยอะนะคะคือเสื้อผ้าอยู่ที่นี่ยังมันก็หาได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละนะทุกคนค่ะ ความรู้สึกที่ย้ายมาเนาะขวัญก็เล่าให้เพื่อนๆฟังไปแล้วนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเนาะก็ฝากไปถึงเพื่อนๆหลายๆคนเหมือนที่ขวัญบอกนะคะถ้ามาต้องทำใจนะคะคิดบวกให้เยอะนะคะแล้วเราจะอยู่ได้นั่นเองนะคะนะเพราะฉะนั้นมันก็ต่างกันแน่นอนนะคะย้ายมาอยู่แบบถาวรกลับมาเที่ยวเนี่ยคือมันคนละทางกันเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะขวัญก็แค่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะความรู้สึกในใจนะคะที่แบบว่าบางทีเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็อยากจะรู้แต่ก็ยังไม่กล้าถามนะคะนะถ้าเกิดว่าคลิปวิดีโอนี้มันเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะและนะคะถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากให้ขวัญทำคลิปวิดีโอแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปวิดีโอนะคะและนะคะถ้ามีคำถามมาส่วนตัวก็สามารถทักแชทมาสอบถามได้นะคะลิงก์ Facebook อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะคะแอด Facebook มาแล้วบอกว่ามาจากช่อง YouTube ได้นะคะแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขวัญก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ